สวัสดีครับทุกคนในชาว Roblox นะครับ วันนี้ พบกับผม iix Frank Channel Gaming นะครับ ก็และก็ Raptor นะครับ วันนี้จะมาเล่น map ชื่อว่า เอ้ยไม่ใช่ขอไปเริ่มใหม่ก่อน วันนี้จะมาเล่น Roblox เล่น map ชื่อว่า ติดเชื้อยิ้มครับ
Oh my god!
เป็นซึ่งว่าเป็นเกมแนว อ่า เดี๋ยวขอเบาแป๊บหนึ่งมันดังเกินไป ใครที่ติด ใครที่ติดยิ้มนะครับ ติดเรียกว่าติดเชื้อยิ้มนะครับ ก็ซึ่งวิธีหาอุปกรณ์ อุปกรณ์จะมีไม้นะครับ และส่วนตรงนี้จะสามารถ ตรงนี้ก็จะสามารถไปข้าม อ่า ข้ามฝั่งไปอิสระได้นะครับอ๋อตีตีตี <laughs> โอ้สุโก้ย
Good job!
ขอบอกเลยนะครับว่าก่อนที่จะไปถึงอิสระเนี่ย สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือต้องเอาตัวรอดนะครับ ไม่งั้นจะโดนติดเชื้อนะครับหรือเรียกว่าจะโดนติดยิ้ม ติดยิ้ม เออลืมไปว่าในแมปนี้นะครับ มันจะมีอาวุธปืนด้วยนะครับ แต่มันจะมีไปตอนท้าย เอ่อ อะไร โอ้ white crap man white crap white crap white crap อ้าอ้า อ้าโอ้แตกกันโอ้อ้าว เซิร์ฟเน่าอีกแล้ว อ้าว จะไปยังไงอะ เอ้าตานอีก ไปโอ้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 อืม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 ไปไปโอ้ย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 ช่วยด้วยโอ้ยอ่าอ่าอ่าไปไหนไปไหนไปไหนเอาไปเดี๋ยวเลือดอ่าโอ้โหเจ็บเบ็ดอืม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 ให้บังคับให้ไปตรงสีขาวให้บังคับไปตรงสีขาวให้บังคับไปตรงสีขาวไปแล้วไปจับ โคตรชอบครับโยชอบครับโคตรชอบครับ อืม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  กดคลิกรัวๆก็ได้สำคัญอืมอืมอืมไป ไปตาย สวย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันจะมีคนอืมสวยมามามา มาจังไหน มา มาเฮ้ยมันโดดอยู่โดดอยู่โดดอยู่สกวยสกวยโอ้ย แล้วแวบอะ เอาสิเอาสิเอาสิ <laughs> อ้าว อ้าว วิธีการป้องกันนะครับคือ อาจจะต้องช่วยเพื่อนนะครับไม่งั้นจะโดนติดเชื้อนะครับก็เหมือนจะกับซอมบี้เนี่ยแหละครับ
Okay.
เอาสิเอาสิใคร Oh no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  โอ้ยตรงนี้มีกับดักมีข่าว Oh shit อืม อืม โอ้ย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 ช่วยด้วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน <laughs> ไอ้ช่วยก่อน โอ้ thank you เดี๋ยวดูก่อนว่าอยู่ในนี้มีใครอยู่ในติดยิ้มไหมคะ ยูฮู Oh my fucking อย่าไปอย่า ระวังนะระวังนะครับระวังนะครับ วิธีการป้องกันนะครับโอ้แมปนี้จำได้ ทุกคนนะครับไปสามารถไปเอาปืนได้นะครับเนี่ยไปเอาปืนได้นะครับเนี่ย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  เดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็ เดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีปืน โอ้ ได้ปืนมาแล้วนะครับ ปืนนี้โอ้ย my god ว่าไง ถ้าไม่อยากโดนเฮ้ย <laughs> เขาบอกได้ว่าปืนช็อตกันนี้มันสามารถสามารถมันช่วยยิงได้ยิงขึ้นนะครับเพราะมันช่วยกับโอ้โห มัน มันสามารถยิงได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเอ่ออ้าวไม่ใช่ ไม่ต้องห่วงเรื่องโดนใช้ไม้นะครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับคือว่าเอ่อ ในหลอดเนี่ยมันจะมีลูกกระสุนไม่ไม่กี่มากนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าอย่าหาเอ้าเปิดไว้ทำไม ไม่ไม่ไม่ เอ้ยเอ้ยตกใจ เฮ้ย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 เปิดไว้ทำไม เปิดไว้ทำไม ปืน ปืนเอาไว้สำหรับเอาไว้ฉุกเฉินนะครับ ห้ามใช้จนหมดนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่งั้น หรือไม่ก็ช่วยกับเพื่อนก็ได้ แล้วแต่นะครับ มันจะสำคัญได้ช่วยมากกว่านะครับ ใครที่โดน ฮัลโหล ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ระวังนะเพื่อน ระวังนะเพื่อน อ้าว อ้าว เฮ้ย ปิดทำไม ไม่ อย่าปิด เจ้าเปิดไว้ก่อน เปิด โอ้ย ปิดทำไม เปิดไว้ก่อน โอ้ thank you เปิดไว้ทำไอ้ปิดไว้ทำไม งง เอาอีกแล้ว ทุกคนนะครับ รีบกลับไปที่ถ้ำ หรือกลับไปที่ล็อบบี้ของตัวเองนะครับ ไม่งั้นจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแปลง เอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยายมันเข้ามา อืมอืม อืม อืมอืม กลับ ไปตายซะ <laughs> ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ปืนเอาไว้ฉุกเฉินนะครับ ห้ามใช้นะครับ เพราะไม่งั้นจะตาย ไม่งั้นจะอดใช้นะครับ บอกไว้ก่อน ยกเว้นใช้ไม้ได้อย่างเดียวนะครับ ห้ามใช้ปืนบ่อยๆไม่ได้นะครับ เพราะมันต้องอืมอืม ไปไหนดีบอ อืม <laughs> โอ้ <laughs> เตะเลยเพื่อนเตะเลยเตะเลย ตัดใจครับ <laughs> ได้ ใครที่จะจะซื้อปืนหรือจะซื้อมีดอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ขอไว้อย่างนะครับ คือห้ามตาย หรือห้ามติดเชื้อนะครับ บอกไว้ก่อน เพราะไม่งั้นอ่ะ เสียเงินนะครับอู้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันแค่ใบหน้าใบ <laughs> ใบหน้า เออ ใครที่ใครที่อย่าหาทำนะครับ โอ้อ้าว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 ว่าไง ยังไง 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 ยังไงหืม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  เฮ้ย เฮ้ย อืมอืมอืมสุดก้อย
Good job.
อืม โอ้ยโอ้ยติดเชื้ออืมอืมอืมไปยังไงอืมอืมออกไปเกแล้ว มาฟักครับ <laughs> ยังไง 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 อะไร อะไร อ้าว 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 good boy โอ้ย ตกใจหมด อืม เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ติดเชื้อ ติดเชื้อโอ้โห bye bye ให้ทุกคนเนี่ย ตีพยายามต้องตี ตี good boy <laughs> อ้าว อีกแล้วนะครับ เปลี่ยน map level ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อของเรามีแค่สองเอง ไม่สิ เออสองเลเวลลืม ขอโทษ สามารถไปซื้อ skin ได้นะครับ มีมีดกับปืน shotgun นะครับ แล้วก็มีปืน เอ็ม เก้า นะครับ อ้อขออย่างนะครับว่ามันจะมีอยู่ในนี้นะครับ เป็นเหรียญ S นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ แต่ต้องเล่นนานๆนะ ขอบอกไว้ก่อน ปืน shotgun เนี่ยสามารถซื้อได้นะครับ เพราะมันเป็น สองร้อย S นะครับ ก็ใครที่ใครที่กล้าเก็บได้นะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ ของเราเป็นอะไรสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า โอ้ very good โอ้ very good yep very good อ๋อถ้าถามว่าพี่จะเปลี่ยนยังไง skin ถ้าถามว่าพี่จะเปลี่ยนยังไง skin ก็กดมาที่ตรงกระเป๋านะครับ แล้วก็กดที่ skin แล้วก็กดที่ปืน shotgun แล้วก็กดตรงนี้นะครับ อืม เปลี่ยนสีเขียวเปลี่ยนสีฟ้า อืม เรียบร้อย แค่นี้แหละ มันจะได้ มันจะได้เป็น ตกใจหมดเลย เปลี่ยนไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นด่านง่ายนะครับ easy ครับ เฮ้ย ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่ได้ผ่านเลย โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวเลย ตรงนี้ไม่ไหว ตรงนี้ไม่ไหวเลย <laughs> ไปไปไป let's go let's go อ๋อ นี่เป็นขวานนะครับ มันเป็นขวานนะครับ ระวังอย่าโดนติดเชื้อนะครับ มันเป็นขวานนะครับ ก็กดคลิกเพื่อรับ อืม แค่นี้ก็ประโยชน์แล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่ได้หมดเสียหายนะครับ แต่ระวังอย่าไปโดนตรงเส้นขาว ระวังอย่าไปโดนอย่าไปโดนตรงเส้นขาวนะครับ ห้ามไปโดนนะครับ สี่สิบ Robux แล้วก็ห้าสิบ Robux อันนี้เป็นของอุปกรณ์มีดนะครับ ก่อนที่ใครที่มีสิบห้า Robux นะครับ ก็ซื้อได้นะครับ <laughs> สุดก้อย เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับว่ามัน ในนี้บอกว่าให้ทำอะไรนะครับ โอเคนะครับว่า สำหรับในนี้นะครับก็มันจะมีอธิบายนะครับหนึ่ง การต้องไปที่ในฐานที่นั่นนะให้ได้นะครับ สองห้ามอย่าติดเชื้อยิ้มเด็ดขาดนะห้ามห้ามติดห้ามติดเชื้อ ครับ ขอบอกเลยนะครับว่า สองห้ามติดเชื้อยิ้มนะครับ สามเตรียมอาวุธให้พร้อม สี่เอาชีวิตตัวรอดนะครับก็ จะได้คลิปไม่ยาวนะครับ อย่าเผื่ออย่าเผื่อผมจะต้องไปตัดต่ออีกนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับสาย Roblox นะครับ พอดีอาจจะวิดีโอไม่สนุกหน่อยนะครับ บอกแล้วมีตือปืนไว้พบก่อน กับผ่านกับผ่าน no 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 มันมีมีดเหรอตรงไหนอะ ระวังอย่าให้พยายามไปโดนติดเชื้อนะครับบอกไว้ก่อน เห็นมันมีมีดอะ จะไปเอายังไง อ่ะใครโดนนะ บอกวิบอกวิธีสิ อ๋อตรงนี้เอาได้ตรงนี้เอาได้ตรงนี้เอาได้ มันเป็นมีดสำรองนะครับ เรียบร้อยโดนติด มันเป็นมีดสำรองนะครับเอาไว้เผื่อใช้นะครับ มาสิโอ้ย no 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 โอ้โหไกลดา ไม่เอาครับไปตาย ก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ เพื่อแฟนเกมนะครับ ไม่สิแมปแฟน อ่าช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวขอผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย